การขัดเคลือบสีรถเนี่ยจะเป็นเรื่องง่ายและก็สะดวกมากขึ้น ถ้าหากว่ามีเครื่องมือตัวนี้ไว้ใช้งาน เป็นเครื่องขัดสีไร้สายหรือเครื่องขัดอเนกประสงค์นั่นเอง ตัวนี้เป็นของ THAKITEC ซีรีส์ใหม่ของเขานะครับ THAKITEC Pro 12VMAX จะเป็นแบบไร้สายตัวเล็กกระทัดรัดนะครับใช้งานได้คล่องตัวไม่ต้องลากสายให้ยุ่งยาก มาพร้อมกับอุปกรณ์ครบพร้อมใช้ สำหรับตัวเครื่องมือเขาจะถูกบรรจุมาในกระเป๋าเครื่องมือกระเป๋าผ้าแบบนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นกระเป๋าแบบ 2 ชั้น สามารถป้องกันละอองน้ำและก็ฝุ่นได้ดีด้วยนะครับ ขนาดก็กำลังดีนะ ไม่เล็กไม่ใหญ่มากเกินไป ภายในก็จะมีประมาณนี้นะ มีคู่มือการใช้งานมาให้ และตัวนี้เขามีรับประกันให้ด้วยถึง 8 เดือนสำหรับซีรีส์นี้นะครับ ส่วนด้านในก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะ พวกใบขัดมาให้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องขัดสีไร้สาย หรือว่าเครื่องขัดอเนกประสงค์ขนาด 150 มิลหรือว่า 6 นิ้วนั่นเองนะครับสำหรับรหัสชื่อรุ่นตัวนี้จะเป็น TKPO12 นะ สเปคก็ตามนี้นะครับ ใช้แบต 12 โวลต์ ใบขัดต่างๆเนี่ยขนาด 150 มิลหรือว่า 6 นิ้ว ความเร็วรอบ 0 ถึง 8,000 รอบต่อนาที เพราะว่ามันสามารถที่จะปรับระดับความเร็วได้ มอเตอร์จะเป็นแบบมีแปลงถ่าน เป็นมอเตอร์ทองแดงนะครับ ความแรงนี่ถือว่าโอเคเลย ให้แรงบิดในการใช้งานได้ดีอย่างสม่ำเสมอ ในส่วนสวิตช์เนี่ยจะมียางใสๆครอบทับมาอีกที ป้องกันฝุ่นป้องกันละอองน้ำได้สำหรับเครื่องมือช่างซีรีส์นี้ของ THAKITEC จะเป็นเครื่องมือช่างขนาดมินิที่มาพร้อมกับขุมพลังที่จัดเต็มเรื่องคุณภาพในการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นสาย DIY หรือช่างก็ตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอน ขนาดตัวเครื่องจะกระทัดรัดนะครับ พกพาสะดวกแล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีขนาดเล็ก แต่ว่ามีกำลังในการใช้งานที่มากเต็มประสิทธิภาพสูงสุดของตัวเครื่องนะครับ แบตเตอรี่ที่ให้มาเนี่ยก็จะเป็นลิเธียมไอออน 12 โวลต์แม็กความจุ 2,000 มิลลิแอมใช้งานได้ยาวนานมากยิ่งขึ้น และที่ชาร์จเขาก็จะมาในรูปแบบใหม่ด้วย สามารถตอบสนองความสะดวกสบายในยุคสมัยปัจจุบันได้ดี คือเขาจะให้เป็นสายชาร์จแบบ Type C มา เราสามารถใช้อะแดปเตอร์ที่ชาร์จมือถือเอามาเสียบชาร์จก็ได้นะครับ ที่เป็น Type C เหมือนกันเนี่ย เวลาเสียบชาร์จไฟแดงจะติดขึ้น อันนี้คือกำลังชาร์จ ถ้าหากว่าชาร์จเต็มแล้วไฟมันจะดับลงนะครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายดีมากเลย เดี๋ยวมาใส่แบตเข้ากับตัวเครื่องกันนะครับเนี่ยอันนี้ขนาดใส่แบตเข้าไปนะ มันก็ยังมีความกระทัดรัดที่ดีมากนะสำหรับซีรีส์นี้ของ THAKITEC นะ โดยที่เวลาเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ยมันจะมีไฟบอกสถานะแบตเตอรี่ด้วยนะว่าเหลือมากน้อยแค่ไหน เพราะที่ตัวแบตจะไม่มีมาให้นะครับ เครื่องขัดอเนกประสงค์ตัวนี้จะเป็นแบบระบบ Dual Action นะครับ ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดรอยไหม้ นอกจากจะหมุนแล้วนะครับ มันก็จะหมุนแบบเหวี่ยงหนีศูนย์ด้วยนะ มันจะช่วยให้เวลาเราไปติดกับใบขัดประเภทต่างๆเนี่ย ใบขัดมันจะถูกใช้งานได้อย่างทั่วถึงแบบเต็มหน้านะครับ และเขาก็จะมีระบบ Soft Start มาให้ด้วย เพื่อป้องกันน้ำยากระเด็นเวลาตอนที่เราเริ่มทำงานนะครับ ช่วยให้การควบคุมเนี่ยทำได้ง่ายมากขึ้นนะ เวลาเราเปิดเนี่ยมันก็จะค่อยๆหมุนนั่นเอง และตัวนี้เขาจะมีระบบตัดการทำงานเมื่อความร้อนสูงด้วยนะครับเพื่อป้องกันมอเตอร์ไหม้แล้วก็ช่วยยืดอายุการใช้งานอีกด้วย มีการลดแรงสั่นสะเทือนนะครับทำให้สามารถขัดได้ยาวนานโดยไม่เมื่อยมือน้ำหนักเบาแล้วก็กระชับมืออีกด้วย ด้ามจับเขาก็จะมีการหุ้มยางทำลวดลาย texture แบบนี้ทำให้นุ่มมือกันลื่นทนทานแล้วก็ป้องกันการกระแทกได้ดี ในส่วนของใบขัดประเภทต่างๆที่ให้มานี่ก็ถือว่าให้มาค่อนข้างจะเยอะพร้อมใช้งานนะ มีเป็นใบขัดกระดาษทรายให้มาอยู่ 3 แผ่นด้วยกันเบอร์ 80 อันนี้เอาไว้ขัดเปิดชิ้นงาน ชิ้นถัดมาจะเป็นใบขัดแบบขนแกะเอาไว้ขัดเงาสีรถต่างๆนะครับ ชิ้นถัดมาจะเป็นใบขัดแบบผ้า ซึ่งมันจะมีความหยาบมากกว่าขนแกะเมื่อกี้อีกนิดนึง ส่วนสีดำนี่จะเป็นฟองน้ำหนาๆเลยนะ ความหนาน่าจะประมาณนิ้วหนึ่ง อันนี้ก็เอาไว้ขัดพวกน้ำยา ส่วนตัวนี้จะเป็นใบขัดแบบสกอตไบรท์นะครับ เวลาเราจะมาติดเข้ากับเครื่องก็แปะเข้าไปได้เลย เพราะที่ตัวเครื่องเนี่ยมันก็จะมีหนามเตยอยู่นะครับ ก็ติดเข้าไปใช้งานได้แล้วนะสำหรับการปรับ speed นะครับ ปุ่มมันอยู่ด้านข้างแบบนี้เนี่ยต้องบอกว่าปรับง่ายมากใช้นิ้วโป้งนะครับในการที่จะเพิ่มหรือว่าลด speed ได้แบบง่ายมาก รวมไปถึงการปิดเปิดสวิตช์นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับเครื่องขัดอเนกประสงค์ตัวนี้ ผมเอามาขัดใช้งานให้ชมกันนะครับ อันนี้ก็ใส่เข้าไปกับฟองน้ำแล้วก็ใส่น้ำยาเข้าไปในการขัดรอบแรกนะครับ แล้วก็ขัดไปให้ทั่วๆบริเวณที่เราต้องการจะทำการขัดสีได้เลยนะครับ ความแรงในการใช้งานถือว่าทำได้ดีเลยนะ แม้ว่าจะใช้เป็นแบตแค่ 12 โวลต์ แต่ว่าความแรงนี่ถือว่าเพียงพอการใช้งานในรูปแบบนี้ได้อย่างสบาย ท่านไหนที่ภายในบ้านนะครับ มีรถไว้ใช้งานแล้วก็อยากจะให้สีรถของเราเนี่ยเงางามอยู่เสมอ แนะนำตัวนี้ไว้ไปใช้งานกันนะ เพราะใช้งานง่ายสะดวกมากนะครับ มาเปลี่ยนเป็นใบขัดขนแกะแบบนี้กันบ้าง เพื่อที่ว่าจะเอาไว้ขัดให้มันเงาใสวิ้งวิ้งไปเลยนะครับ นี่เราก็ทำการขัดเข้าไปให้ทั่วๆบริเวณที่เราขัดด้วยน้ำยาเมื่อกี้นะ ตัวนี้ด้วยความที่ว่ามันเป็นแบบไร้สายนะครับ เราสามารถใช้งานได้คล่องตัวดีมาก ไม่ต้องมีสายมาเกะกะนะครับ ยิ่งถ้าหากว่าเรามาขัดเข้ากับรถยนต์แบบนี้ ถ้าหากว่าเราไปขัดรอบคันนะ ถ้าหากเป็นแบบมีสายเราก็ต้องลากสายไปไปมาๆนะ มีความยุ่งยากนะครับ เสียเวลาแต่พอเป็นตัวนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะหยิบจับไปขัดตรงไหนก็ได้หมดนะครับ ขอแค่มันมีแบตเตอรี่เต็มพร้อมใช้งานก็ใช้ได้แล้ว อยากให้มันเงามากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับการขัดของเราเลยนะ ใช้เวลาในการขัดเยอะๆหน่อยมันก็จะมีความเงาที่มากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็ถือว่าโอเคแล้วนะ เงาประมาณนี้ และอย่างหนึ่งการขัดเคลือบสีแบบนี้มันก็จะช่วยปกป้องสี หรือถ้าหากว่ามันมีพวกน้ำต่างๆ มันก็จะไหลลงง่าย มันจะไม่ค่อยค้างนะครับ เอามาขัดรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้ก็ได้ เนี่ยพื้นที่เล็กๆน้อยๆแบบนี้เราก็สามารถขัดได้ เพราะว่าตัวเครื่องมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ไม่มีสายเกะกะนะครับ เราก็สามารถเอามาขัดเงาทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์ได้หมดเลยนะครับ หรือจะเอาใส่กับกระดาษทรายเพื่อขัดเปิดสี หรือว่าขัดพวกสนิมต่างๆ แบบนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเช่นกันนะ เพราะว่าเขาก็จะมีใบขัดแบบกระดาษทรายมาให้ แล้วก็ใบขัดในหลากหลายรูปแบบนะครับสำหรับใบขัดต่างๆพวกนี้เนี่ยเราสามารถซื้อเพิ่มเติมในท้องตลาดทั่วไปได้อยู่แล้วนะ เพราะว่าเขาก็จะมีขายอยู่ทั่วไป ใช้งานได้อเนกประสงค์ดีสำหรับเครื่องขัดสีตัวนี้ขึ้นอยู่กับใบที่เราจะเอามาใส่เข้ากับตัวเครื่องว่าจะใช้ขัดอะไรนะครับท่านไหนที่รับชมมาถึงตรงนี้แล้วอยากจะได้ไปใช้งานสักชุดหนึ่งนะครับ เอาไว้ไปขัดสีรถที่บ้านเนี่ยเดี๋ยวผมมีลิงก์สินค้าไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอตรง description สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมจากตรงนี้ได้ชอบถูกใจก็ซื้อหาไปใช้งานกันในส่วนของราคาทั้งชุดเนี่ยจะอยู่ที่ 1,290 บาทเท่านั้นนะครับ ถือว่าราคาดีเลยนะจะเป็นราคาณตอนนี้ในอนาคตอาจจะมีเปลี่ยนแปลงได้ยังไงลองเช็คราคาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ผมเอามารีวิวให้ชมพอสมควรก็น่าจะจบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆผมมารีวิวแนะนำให้ชมกันใหม่ คลิปนี้ไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ